สบายดีจ้ะพี่น้องสวัสดีสุขุสุขคนค่ะยัง เลาะตัดหญ้าอยู่พี่น้อง เตรียมสถานที่ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ ติดหญ้า น้ำติดใหม่ๆติดยากเนี่ย อยากให้เจอ มันเครื่องฮอดแล้วก็ง่ายดอก เครื่องมันเก่าแล้ว เครื่องมันเก่าแล้ว พี่จ้า วะ ติดยากติดซา อ๋อมือไอเด้ ติดยากติดเย็นแท้เด้ เหล็กมาจาก ลมหนาว นี่คือลมหนาวเลยพี่น้องลมหนาววัววัว ลวดปฏิเสธเด้ลืมเห็นลวด ลืมเห็นลวดสีดำพี่น้องเอ้ย มุน มุนเบิดละแขวไอ้ มุนเบิดละแขวไอ้ไอ้อะไรนะแขวของอา เครื่องตัดหญ้าอาย สิมารุยตัดหญ้าริมนี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ตัดให้ต้นมะพร้าวก่อนค่ะ แนมไปทางฝุ่นคักๆเลยพี่น้อง เป็นห้องไปคักๆแต่เทียนี้มันได้แปลนถ่ายมันแปลนก่อน เป็นห้องไปคักขนาด เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดหญ้าก่อนนะคะ ถ้าตัดตอนแดดออกมื้อนี้แดดแห้งแห้งกลางเว้นน่ะแดดจ้าค่ะอะไร แดดแบบโพดโพ หัวหยุ่งหัวยองพี่น้องตัดหญ้า ข้าเจ้าไปหาเห็ดคอยตัดหญ้าหัวจ้า โอ้อำมาลาไปหาเห็ดได้หลายบ่ ก็ว่าเห็ดรวมออกหลาย ตัดแล้วก็ต้องมาสอบขอบมันนะพี่น้องพอมาลาว่าขอบมันตัดเข่าบ่ได้ ขอบมันตัดเข่าบ่ได้ แต่ก็ดีอย่างหนึ่ง เฮาล้อมอิฐนี่คือ ดีแฮงพี่น้องพอได้ปลูกเห็ดเห็นบ่ ขนาดหญ้าเข่าไอ้ บักลาย แล้วเฮาตัดออกเฮาก็ลกแค่ขอบมันออกก็แล้ว แต่ถ้าบ่ใส่อิฐนี่หญ้ามันสิลามเข้าไปฮอดหากต้นไอ้ มะพร้าว ก็ทำให้เรา เห็นไหมครับแบบว่า ถางหญ้ายาก เอาอิฐอ้อมไว้นี่ดีดูแลง่าย นี่เห็นบ่ ถึงหญ้าจะขึ้นท่วมแต่อยู่บนหากไอ้ นี่บ่มีหญ้านะคะ บ่มีหญ้านะจ๊ะอันนี้เห็นบ่พี่น้อง แปลนแล้ว หญ้ามันก็สิแบบว่า นี่พี่น้องเห็นบ่ ข้างในหญ้าสิเข้าบ่ได้ มันอ้อมอยู่แต่กรอบนอกถึงหญ้าสิสูงไปได้กระสัง หญ้าสิบ่เข้าข้างใน แต่พอเฮามาลกหญ้าให้มันกะ ดูแลง่าย นางถึงหมักอ้อมอิฐเวลานางปลูกอีหยังนะ มันดูแลง่ายเวลาหญ้าขึ้น อย่างหน้าฝนนี่แห่งหญ้าบ่ขึ้นเลยแหละ หน้าแล้ง อันนี้หญ้าหน้าฝนหญ้ามันหลาย ก็คือลมหนาวมาเลยพี่น้อง โตเร็วๆนะลูกขาอยากเห็นวิว อยากเห็นวิวต้นไม้ใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ อยากเห็นวิวต้นไม้ ต้นมะพร้าวใหญ่เรียงกันเลยสายไปดิคือสีงาม จากต้นเนาะหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแถวนี้เก้าต้น อยากมีบ้านโคกหนองนา นี่พี่น้อง ตัวนี้แห้งหนา ตัดหอดพุดแล้ว ตัดหญ้าแล้วก็ดูสวยงามนะพี่น้องผู้ เลี้ยงกันเลยซ่าอยู่เป็นอันเตือน ปีหน้าน่าจะต้นใหญ่เพอต้นนี้มันก็ใหญ่ มันกำลังแตกงา เห็นดิ ดูดูโคนต้นมันกำลังแตก ตอนทำมาปลูกมันเป็นเบี้ยน้อยๆนึง อันนี้มันบวมซื่อๆดอก บวมน้ำ นี่จ้ะพี่น้อง บำรุงต่อไป ตกแรงเลยแหละมันสิสัตว์ เอาหดน้ำตามอันนี้ แต่สิต้น ตกแรงแล้วมันก็สิสัตว์บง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  สัตว์ไวๆบรรยากาศค่ำมาพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละ วิวดีอยู่นะพี่น้องมีสระ งานเสร็จตรงนี้ให้แปลนแล้วก็ปลูกผักแบบนี้ ให้มันแดดอีกจักหน่อยก็มันยังบวมอยู่ ยังบวมให้มันแดดอีกจักหน่อยกรอนพี่น้อง วิวธรรมศาสตร์ยามแลงพี่น้อง หญ้านี่นาแห้งพี่น้องเอ้ย มีเครื่องบดเห็ดปุ๋ยนี่เห็ดฝุ่นนี่คักด้วยนี่ โพดว่าหญ้าผู้ในความหนาของเพิ่นนะ ตัวนี้ก็ตัดแล้วแล้ว ตัดแล้วแล้ว เหลือแค่มุมนี้ค่ะ มุมนี้มุมเดิม เหลือแค่มุมนี้พี่น้อง ตัดแล้วก็สิ สิบำรุงต้นหมากทุเรียนก็มัน สิเป็นอะไร อ้าวนี่ ปลา เจอน้ำหมัก สางมาสัน เจอน้ำ ลืมใส่ถุงมือ น้ำมะเขือดำ กำลังเริ่มแปะนะไปทีละนิด มันก็สิแดดเลยแบบนี้ แดดเลยบัดนี้ก็คือสิบ่ได้ตัดแล้วล่ะค่ะพี่แต่หด น้ำใส่ปุ๋ยบำรุงให้มันใหญ่ไวๆนี่ต้นนี่ใหญ่นะต้น กำลังแตก แล้วก็สัตว์ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  ต้องให้ตัวลูกมันถูกแดดจะได้โตเร็วๆให้มันสลัดลูกมันออกก่อน พี่น้องค่ะสิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้นะคะ ปีนี้มีร่มนะคะ สิมาปูสาดปูเสื่อกินอยู่นี่ก็ห่มดีนะคะ ห่มหมักถั่วแห่ เป็นแถวยาวเลย นางนางปลูกวัตถุ ปลูกให้มันซอยกันเจือน มันก็ซอยได้หลายเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ป่าป่าดิน เดี๋ยวต้นมะม่วงนี้ใหญ่ขึ้นก็จะเป็นห้องเนาะ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะคะพี่น้องค่ะ สบายดีเด้อจ้า